เชียร์สนั่น พระเอกรุ่นน้องคนนี้อาจจะได้เล่นคู่ อั้มในละครเรื่องใหม่ปีหน้า เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับอั้มพัชราภาถมเธอยังมีสัญญาใจกับทางช่องเจ็ด ทำให้แฟนคลับได้เล่นละครอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นปีละเรื่องแต่สร้างเสียงฮือฮาอยู่ตลอดตลอดอย่าง ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปีหน้าอ้ำเตรียมมีละครให้ได้รับชมกันอีกเรื่อง อย่าง เสน่ห์นางเตะจะใช่ละครเรื่องนี้หรือไม่ต้องมารอติดตามกัน นอกจากนี้แฟนๆยังลุ้นให้อ้ำได้เล่นประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างจินจินนะนวรัตน์อีกด้วยค่ะ สำหรับอ้ำเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยการประกวดมิสแฮกได้รับรางวัลชนะเลิศ มีผลงานชิ้นแรกคือแสดงมิวสิกวิดีโอ ไม่ใช่คนในฝัน ของต้น อาภากร และละคร มณีเนื้อแท้ คู่กับ คงกระพันแสงสุริยะ ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี